ดูนะคะ ปอก แกะกาแฟ vs ตรงนี้กันนะคะ นิ่งเงียบมาก นะ นิ่งเงียบมาก สุดยอดค่ะ สุดยอด เดี๋ยวมาดูอีกอันนะคะ มาแล้วจ้ะ เดี๋ยวค่อยดูนะคะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยดูนะ อะไร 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 อะไรคุณเธอ เฮ้ย อะไร อะไรคะ อะไร อาการมันเป็นยังไงลูก อาการมันเป็นยังไง อุ้ยอุ้ยตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วลูกฉัน ตายแล้ว อาการมันเป็นยังไง ไม่มีใครให้กินใช่ไหม ก็หนูเสียนิสัยไม่ยอมกินข้าวอ่ะ ฮะ หนูทานได้นะลูก แต่มันเป็นอาหารว่างนะคะ หนูจะกินเป็นข้าวไม่ได้ หนูต้องกินข้าวหนูด้วย โอเคไหม โอเคไหม เดี๋ยวนุ่นให้ชิมนิดนึง อุ๊ย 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 อะไรจะขนาดนั้นลูก อะไรจะขนาดนั้นลูกตายแล้วคุณลูก ฮะ อะไรจะขนาดนั้นคะ ฮะ ฮะ อะไรจะขนาดนั้น ฮะ ตายแล้ว ตายแล้ว ไปนอนเลย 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 ไปนอนเลยค่ะ ไปนอนเลย ไปนอนเลย ฮะ ตัวกินไข่อะเราอะ ตัวกินไข่อะเราอะ ตัวกินไข่นะเราอะ โอเค โอเค แป๊บนึง โอ้ย อะไรจะขนาดนั้น อดใจไม่ไหวเลยนี่ อดใจไม่ไหวเลยนี่ Sit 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 หนู sit ก่อน ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นค่ะ ใจเย็น อู้ย ตาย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  นิ่งก่อนลูก นิ่งก่อน Sit sit still sit still sit still โอ้ย เวียนหัวตาม โอเค อุ้ย เคี้ยวมั้งไหมเนี่ย ข้าให้เขากินเยอะ ให้เขากินแค่นี้ค่ะวันนี้ ถ้าเขากินเยอะเขาจะไม่สนใจอาหารเขาเลย ฮะ ตัวกินไข่ ก็คือที่นี่เขาจะสอนให้น้องหมา รู้หน้าที่ของตัวเองนะคะ เขาต้องทานอาหารหมาด้วยนะ พอเขาได้ทานอาหารมนุษย์เนี่ย เขาก็จะไม่กินอาหารเขา เขาก็ถามว่าเขาพูดก็ถูกค่ะ เพราะหนึ่งน้องจะได้มีระเบียบนะ เดี๋ยวน้องไม่กินอาหารเลย เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานุ่นไม่ได้มาเนี่ย น้องเขาไม่ยอมกินอาหาร และถึงขนาดทุกคนจะต้องแบบใจแข็งไม่ให้อาหารทานเลย แล้วเขาก็ให้หยอดน้ำมันตับปลานะคะ หยอดน้ำมันตับปลาให้น้องเขาทานไหนเห็นไหมพอทานรีบๆเห็นไหมคะ น้องเขาจะเอาไปเก็บเห็นไหมนิสัยไม่ดี ติดคอค่ะ ติดคอ หนูจะรีบอย่างนี้ไม่ได้นะลูก มันติดคอลูกเห็นไหมนั่นแหละไปละพอละ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะพี่ๆ วันนี้หนูจะกินอาหารหมานะคะ ไม่กินอาหารคนนะ วันนี้หนูจะเป็นเด็กดีค่ะ พอแค่นี้นะคะ